เป็นการบรรยายในหัวข้อการอ่านภาษาไทย พื้นฐานการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ซึ่งไฮไลท์สำคัญในช่วงนี้เนี่ยก็คือการอ่านมีความสำคัญอย่างไร ในการทำงานร่วมกับ เอ ไอ นะคะ อยากจะให้ทุกท่านนั้นร่วมกันรับฟังค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่ายุคนี้เราหนีไม่ได้ค่ะ เอ ไอ แล้ว เอ ไอ จะเข้ามาช่วยอย่างไรบ้าง เรียนเชิญท่านผอ.ได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ฟังถึงปัญหาแล้วก็สภาพของการเรียนการสอนจริงที่ที่เกิดขึ้นนะฮะ ในส่วนต่อไปตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอผลงานของโครงการวิจัยที่สถาบันภาษาไทยสิรินธร ได้พยายามทำเพื่อที่จะ พัฒนาเรื่องสมรรถ สมรรถนะการอ่าน ทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็จะเป็นเป็นภาพรวมกว้างๆของโครงการ ก็เป็นอย่างอย่างที่เรียนก็คือเป็นโครงการที่ ทำร่วมกันสองสถาบันนะฮะ คือสถาบันภาษาไทยสิรินธรแล้วก็สถาบันไทยศึกษา แต่ส่วนที่จะมาพูดวันนี้เนี่ยก็จะเป็น งานของสถาบันภาษาไทยสิรินธรเป็นหลัก โดยที่ของสถาบันภาษาไทยสิรินธรเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะการอ่านในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการสอนโดยตรง อันนี้ก็คือโครงการของสถาบันภาษาไทยสิรินธร ในโครงการนี้ก็จะมี สิ่งที่ทำก็จะมีห้ากิจกรรมใหญ่ๆตามที่เห็นนะฮะส่วนแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของการสร้างคลังบทอ่านที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ในบทอ่าน ส่วนที่สี่ก็เป็นเรื่องของการจัดทำหลักสูตรเพื่ออบรมครูแล้วก็ส่วนที่ห้าก็เป็นเรื่องของการพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐานเพื่อวัดสมรรถนะการอ่านทั้งหมดนี้ก็ยึดโยงกันด้วย แกนกลางอันเดียวกันก็คือว่าคำอธิบายสมรรถนะการอ่านที่ ที่ควรจะเป็นที่เราต้องการสำหรับระดับชั้นต่างๆไม่ว่าเป็นชั้น มัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ชั้น ประถมปลาย แต่ในของ ที่จะเสนอคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมัธยมต้นเป็นหลัก ทำไมการอ่านจึงสำคัญนะ เอ่อเราคงเคยดู นิยายจีนเรื่องมังกรหยก แล้วเราก็คงเห็นว่าในช่วงต้นเนี่ยตัวพระเอกก๊วยเจ๋งเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการ ฝึกวิทยายุทธของตัวเองเป็นอย่างมาก สาเหตุหลักก็คือ การที่เขาขาดพื้นฐานที่ดี จนกระทั่งมาพบกับนักพรตเบงเอ็กที่เข้าใจว่าปัญหาของก๊วยเจ๋งคืออะไร คือการที่ไม่รู้วิธีการฝึกกำลังภายใน หลังจากที่เขาได้ฝึกกำลังภายใน เรียนรู้วิชาการเดินลมหายใจแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้วิชาต่างๆได้เร็วขึ้น การอ่านก็เหมือนกัน การอ่านก็คือพื้นฐานของ วิทยายุทธที่เราจะต่อยอดปัญญาต่อไป ทำไมการอ่านจึงสำคัญ เพราะจริงๆเรื่องของภาษากับความคิดเนี่ยมันแยกขาดจากกันไม่ได้ ภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องมีเพื่อเพื่อทำความเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เราให้ค่ากับอะไรต่างๆ เราก็จะมีคำเรียกสิ่งเหล่านั้น เราจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ บอกความรู้สึกความนึกคิดต่างๆ เราก็ต้องผูกคำเหล่านั้นเป็นประโยคเป็นเรื่องราวเพื่อจะเล่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น แล้วไม่ว่าเราจะ พูดออกมาเปล่งเสียงหรือไม่เปล่งเสียงทั้งหมดก็ยังเป็นการคิดโดยที่เราจะต้องใช้ภาษาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเรื่องของภาษากับความคิดเนี่ยมันมันแยกขาดจากกันไม่ได้ และภาษาแรกที่เราเรียนรู้ก็คือภาษาแม่ของเราเอง คือภาษาไทย เพราะฉะนั้นภาษาไทยจึงเป็นส่วนที่สำคัญมากในการที่ เราจำเป็นที่จะต้องรู้เพื่อที่จะฝึก ความคิดต่างๆ และภาษาเองเนี่ยทั้งการอ่านและการเขียนมีขึ้นมาเพื่อที่ ความรู้ของมนุษย์ทั้งหลายจะสามารถที่จะ สะสมไว้แล้วก็ถ่ายทอดสืบต่อกันได้ก็ผ่าน วิธีการอ่านและการเขียนตรงนี้ เราถึงจะสามารถ ต่อยอดวิทยาการต่างๆเหล่านี้ได้ ทีนี้ แน่นอนในในอดีตเนี่ยเราเห็นความสำคัญของการอ่านและการเขียน แต่ในปัจจุบันพอเราเริ่ม ใช้ เอ ไอ มากขึ้นคำถามหลายคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วเรายังจำเป็นที่จะต้องรู้ การอ่านการเขียนขนาดนั้นอีกไหม เพราะว่า ลองเอาตัวอย่างให้ดูรายงานวิจัย สี่ร้อยหกสิบห้า หน้าเนี่ย ให้ เอ ไอ หรือว่า Google Notebook แอล เอ็ม เนี่ยอ่าน รายงานเล่มนี้แล้วก็ เขียนทำ สไลด์ Presentation ออกมา ซึ่งมันก็สรุปออกมาได้เป็น สิบ สิบสี่ สิบสี่ หน้าตามที่จะแสดงให้ดูวันนี้เนี่ย มันอ่านแล้วมันก็รู้ใจความทั้งหมดรู้ว่ามีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องดึงโลโก้ขึ้นมาสร้างได้เลย มันรู้ว่าเราพูดถึงปัญหาการอ่านมันก็เอาเรื่องคะแนนพิซซ่าขึ้นมาแล้วก็สร้างกราฟขึ้นมาโดยที่ในรายงาน ไม่ได้ให้กราฟอันนี้ไว้ แล้วก็รู้พูดถึงปัญหาในภาพรวม ทั้งหลายตามที่เราได้ยินมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักสูตรเรื่องปัจจัยการเรียน ครูสอน ต่างๆมันก็สรุปออกมาแล้วก็เอาสิ่งที่ในโครงการทำ ห้าด้านต่างๆเนี่ยเอามา เขียนออกมา เนี่ย แล้วก็สรุปออกมาว่ามีการทำอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละ ด้านก็เขียนออกมา ในเรื่องของคอร์สออนไลน์ที่ทำ มันก็ดึงออกมาข้อมูลออกมาได้ว่าทำสามสิบสามคลิปหกร้อยยี่สิบนาทีจากข้อมูลในนั้น ในเรื่องคลังบทอ่านก็พูดถึงจำนวนของคลังตัวบทอ่านที่ได้ทำออกมา หลักสูตรก็มีการพูดถึงการ ผลการอบรม กับครูกลุ่มตัวอย่างที่ได้ทำไว้ แล้วก็เรื่องของแบบทดสอบมาตรฐานก็พูดถึงผลของการทดลองที่ออกมาข้อสอบที่ใช้ แล้วการวิเคราะห์ตัวข้อมูลก็พูดถึงการ ทำคู่มือ ดัชนีปริเฉทภาษาไทย แล้วก็สรุปว่าควรจะทำอะไรต่อไป เปิดให้ใช้สาธารณะผลักดันสู่มาตรฐานระดับชาติ เผยแพร่แล้วต่อยอดด้วย เอ ไอ ทั้งหมดนี้ เอ ไอ ทำให้หมดเลย หมายความว่ายังไงหมายความว่าเราไม่ต้องอ่านอีกแล้วหรือเราให้ เอ ไอ อ่าน แล้วก็ทำงานให้กับเรา ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็แสดงว่าใครก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เพียงแค่ อัปโหลดไฟล์ส่งข้อมูลไปให้แล้วให้ เอ ไอ อ่านแล้วก็สรุปออกมา มันก็เป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ แต่คำถามคือเราทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกไหมอันนี้คือคือประเด็นสำคัญมากกว่าว่าถ้าเราจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ เนี่ยมันคงไม่ใช่แค่เราให้ข้อมูลแล้วเอาคำตอบมา แต่เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ เอ ไอ ตอบออกมาให้เราเนี่ยมัน มันมันถูกไหมมันขาดไหม แล้วก็มันมีอะไรที่ควรจะปรับแก้ไขหรือเพิ่มเติมได้อีกไหมซึ่ง อันนั้นคือสิ่งที่เราคาดหวังว่า เราจะพัฒนาคนหรือนักเรียนเนี่ยให้ทำในสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง แต่ การที่จะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ตรงนี้ได้เนี่ย พื้นฐานจริงๆก็คือทักษะการอ่านที่ต้องมี เพราะว่าในสิ่งที่ เอ ไอ ทำมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีที่ผิดอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องสามารถอ่านและมองเห็นที่ผิดของมันได้ อย่างสไลด์อันนี้ที่มันทำออกมาให้เนี่ย มันพอตกราฟทำอะไรต่างๆ แล้วก็ สอดคล้องกับเรื่องที่เล่า แต่พอเราไปเช็คกับข้อมูลในรายงานจริงๆที่เขียนเนี่ยไม่ได้มีการนำเสนอกราฟนี้ ไม่ได้มีการให้ตัวเลขนี้ ตัวเลขอันนี้ เอ ไอ แต่งแต่งขึ้นมาเอง ซึ่งไม่ตรงกับตัวเลขในความเป็นจริงที่สสวท เผยแพร่ออกมา ถึงแม้ว่า เอ ไอ จะเขียนว่าแหล่งอ้างอิงมาจากสสวท แต่จริงๆตัวเลขในกราฟผิด ตัวเลขจริงจะเป็น สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม และ สาม เจ็ด เก้า และใน สไลด์อันนี้ คำอธิบายหรือ ตัวอักษรในภาพอันนี้อันนี้ก็ผิด อันนี้ก็เป็น ผิดสลับข้อมูลกันเลยระหว่าง จำนวนคะแนนของการอ่านจับรายละเอียดกับการอ่าน อย่างมีวิจารณญาณเนี่ยสลับกัน แล้วการใช้คำเราก็จะเห็นการใช้คำที่มันไม่ไม่คงที่อยู่ใน ในสไลด์ตรงนี้ แล้วก็ในรายชื่อก็ก็ไม่ครบจากข้อมูลทั้งหมดที่ส่งไปให้ขาดไปสามคน เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า เรายังจำเป็นที่ต้องอ่าน เพราะว่าสิ่งที่ เอ ไอ เขียนถึงแม้ว่ามันจะดูดีใช้ได้แล้วก็ ถูกเป็นจำนวนมาก แต่มันมีที่มันผิด และที่ผิดนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องมองเห็นว่ามันขาดอะไรไป ทีนี้ในส่วนการเขียนเนี่ย พอ เอ ไอ เข้ามาแล้วมันเริ่มเก่งภาษามากขึ้น หลายคนก็จะ รู้สึกว่าให้มันเขียน ให้เราเลยได้ไหม อันนี้ก็ลองทดลองวิธีการอันหนึ่ง คือสมมุติว่าถ้าอยากจะเขียนความเรียงขึ้นมาอันหนึ่ง เรารู้ว่าเรามีประเด็นมีคำถามต่างๆ ที่เราอยากจะนำสิ่งเหล่านี้ออกมาเรียบเรียงและเขียนออกมา ก็ลองคิดขึ้นมาเลยแล้วพิมพ์สิ่งเหล่านี้เข้าไปได้เป็น สิบเอ็ด ประเด็น แล้วก็โยนคำสั่ง อันเดียวเลยก็คือให้เอาประเด็นต่างๆ นี้ช่วยเรียบเรียงออกมาเป็น บทบทเขียนบทความให้หน่อย มันก็สามารถที่จะเรียบเรียง เอาประเด็นต่างๆ เหล่านี้มาเรียบเรียง แล้วก็เขียนเป็นความเรียงขึ้นมาได้ ซึ่งพอเช็คดูมันก็ดึงทั้งหมด สิบเอ็ด ประเด็นออกมา แล้วบางประเด็นที่ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก็คือว่ามันเป็นประเด็นที่เราบางทีอาจจะตั้งคำถาม แต่มันดึงแล้วก็คิดแล้วก็สรุปคำตอบตรงนั้นออกมาให้ให้ด้วย แต่ที่สำคัญก็คือมันผูกเรื่องต่างๆขึ้นมาได้เลย ตรงนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้สูงที่การเขียนเนี่ยมนุษย์จะขี้เกียจขึ้น แล้วเราจะโยนให้กับ เอ ไอ เขียน เพราะเราเห็นแล้วว่ามันมันเขียนใช้ได้ แล้วถ้าเราแจกแจงประเด็นต่างๆที่เราต้องการ มันก็สามารถที่จะลำดับความว่าอะไรเกี่ยวข้องกันมีความสัมพันธ์กันยังไง แล้วเราก็จะผลักภาระการเขียนไปให้กับตัวตัว เอ ไอ ตรงนี้ มันคล้ายกับงานแปลในปัจจุบันที่นักแปลเนี่ยไม่ไม่ได้แปลโดยตรงแล้ว เขาจะแปลโดยให้เครื่องแปลหรือตัว เอ ไอ เนี่ยแปลให้ สิ่งที่เขาทำก็คือการมาตรวจว่ามันแปลแล้วถูกหรือใช้ได้ไหม งานเขียนในอนาคตก็อาจจะเป็นลักษณะเดียวกัน คือเราอาจจะสั่งให้ เอ ไอ ช่วยเขียน สิ่งที่เราจะทำก็คืออ่าน อ่านสิ่งที่เขียนว่ามันได้อย่างที่เราต้องการไหม แล้วจะปรับแก้ไหม เพราะฉะนั้นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่จำเป็นที่จะต้องมีเนี่ยไม่ว่า เอ ไอ จะเก่งแค่ไหนก็คือการที่เราจะต้องอ่านอยู่ดีเนี่ยแต่แน่นอนการเขียนก็ยังเป็นเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่มันมันเหมือนการเล่นหมากรุกหรือการเขียนภาพวาดทั้งหลาย ที่แม้ปัจจุบัน เอ ไอ มันอาจจะเก่งกว่าเราเล่นหมากรุกเก่งกว่า แต่เราก็ยังอยากเล่นหมากรุกเพราะเราเราสนุก การเขียนก็เหมือนกันหลายคนก็ยังอยากจะเขียนเอง เพราะเราสนุกการเขียนเราได้ได้ผูกโยงเรื่องราวของเราเอง ทีนี้ในการทำงานร่วมกับ เอ ไอ เนี่ยเราควรจะต้องทำอย่างไร อันแรกเลยคือเก่งภาษาและภาษาที่เราคุ้นเคยที่ดีที่สุดก็คือภาษาแม่เราเองอ๋อมันไม่จำเป็นว่ามันเป็นเทคโนโลยีต่างประเทศแล้วเราต้องใช้ภาษาอังกฤษ เพราะ เอ ไอ มันเริ่มเก่งภาษาต่างๆมากขึ้น ถ้าเราไม่แม่นภาษาอังกฤษพอ เราก็ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารกับมัน เพราะมันต้องการเพียงเข้าใจว่าเราต้องการสื่ออะไร อย่างเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราก็ต้องเป็นคนให้กับมันเอง อย่างอันนี้ทดลองให้มันแต่งกลอน แล้วก็ให้ประเด็นกว้างๆว่า ให้แต่งกลอนแปด สี่บทสื่อว่าชีวิตเหมือนการเดินทาง การเลือกเดินทางมันมันก็แต่งออกมา ซึ่งซึ่งมันก็ ตรงไปตรงมามันมันไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมันน่าสนใจอะไรกับกลอนอันนี้ แต่พอเราเอาบทกวีของโรเบิร์ตฟรอสต์เรื่อง The Road Not Taken แล้วบอกให้มันแปลออกมาเป็นกลอนแปด มันคุณภาพมันต่างกัน มันมันมีการใช้อุปลักษณ์อะไรต่างๆ แล้วก็มี ความน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้มันไม่ได้มาจาก เอ ไอ มาจาก มาจากต้นฉบับในในภาษาอังกฤษ หรืออย่างให้เขียนการ์ตูน เนี่ย เราสั่งให้เขียนการ์ตูน ถ้าสั่งแบบ พื้นๆ คือให้มันคิดเอง ก็จะได้แบบทางซ้าย ถ้าแบบที่เราช่วยมันคิด คือนึกถึงประเด็นว่าจะเอาอะไรประเด็นอะไรขึ้นมาใส่ไว้ในคำพูด มันก็จะเขียนออกมาได้ได้ดูดีกว่า เพราะงั้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ก็ยังควรจะเป็นหน้าที่ของเราในการที่เราจะกำหนดให้ เอ ไอ ทำหรือคิดอย่างที่ต้องการ หรือในการสั่งให้มัน พัฒนาโปรแกรมอะไรทั้งหลายเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษเลย อันนี้เองตัวอย่างก็คือว่าในใน แอปที่โครงการใช้เนี่ย ก็ให้มันสร้างขึ้น แล้วก็ใช้ภาษาไทยนี่แหละในการเล่าว่าเราต้องการโปรแกรมที่จะทำอะไรบ้าง สิ่งที่ มันต้องการคือ ความชัดเจนของการสื่อสารว่าเราต้องการอะไร ทำอะไร ถ้าเรามีรายละเอียดชัดเจนตรงนี้ ถึงแม้เราจะสั่งเป็นภาษาไทยมันก็ทำสิ่งที่เราต้องการได้ แล้วก็อีกสิ่งที่เราต้องมีก็คือมีความรู้มากพอ เพราะในการที่เราจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ เนี่ย มันต้องอาศัยการอ่าน และถ้าเราอ่านแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันมีที่ผิด เราต้องมีความรู้ในในเรื่องที่เราอ่าน ถ้าเราไม่มีความรู้เลย เราเราว่างเปล่าเนี่ย เราอ่านแล้วเราก็จะหลงเชื่อสิ่งที่ เอ ไอ มันเขียนออกมา แต่ถ้าเรามีความรู้มากพออยู่แล้ว เราก็จะรู้ได้ว่าส่วนไหนที่มันเป็นส่วนที่มันแต่งเติมขึ้นมาเอง ส่วนไหนที่มันผิดจากจากความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ที่สำคัญที่สุดของความรู้ที่เราจะมี การอ่านจะต้องเป็นการอ่านใน ที่เราสามารถวิเคราะห์วิจารณ์ สิ่งที่เราอ่านตรงนี้ได้ เราต้องสามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่มันผิด สิ่งที่มันไม่ได้พูดถึงหรือตกหล่นไปตรงนั้น เราถึงจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างสร้างสรรค์ อย่างตัวบทอ่านที่เราให้ เอ ไอ เขียนขึ้นมาตะกี้เนี่ย ถ้าเราอ่านเพลินๆเราก็รู้สึกว่ามันเขียนได้ มีเหตุมีผล แล้วก็ชัดเจน แล้วก็ จะเอาบทอ่านนั้นไปไปใช้แต่ถ้าเราคิดต่อว่า มันมีอะไรที่มันยังขาดไปหรือมีอะไรที่มันอาจจะไม่ถูก เช่นเรามองเห็นว่าจริงๆบท อ่านที่เขียนมาตะกี้เนี่ยมัน มันมองข้ามประเด็นอันหนึ่งคือมันมันตั้งข้อสันนิษฐานว่าสิ่งที่ เอ ไอ เขียนเนี่ยมันเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกันไหมระหว่าง ในกรในขอในคอเวลาคุยกับ เอ ไอ ถามคำถามเดียวกัน เอ ไอ ตอบเหมือนกันไหม ภาษาอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ถ้าภาษามันไม่เหมือนกันสิ่งที่เราคิดไว้แต่แรกมันมันมันก็ไม่ได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในในยุคของที่ เอ ไอ เข้ามาแล้วเราคงเลี่ยงที่จะ หนีมันไม่พ้นเพราะมันมาเร็วมากแล้วมันเก่งมากขึ้นคำถามไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะให้ เอ ไอ ทำอะไรให้เรา เพราะถ้าเรา ให้ เอ ไอ ทำอะไรให้เราเราก็จะไม่มีทางพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้เลยแต่ว่า เราควรตั้งคำถามว่าเราจะทำอะไรขึ้น ได้ดีกว่าเดิมมากกว่าเดิมโดยเอา เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ อันนี้คือคือคำถามที่ควรจะเป็น แล้วก็ในโครงการอันนี้เนี่ยเราก็เอาข้อมูลต่างๆขึ้นขึ้นเว็บตรงนี้ไว้แล้วนะ read dot s t i chula dot org ก็ยังขึ้นไม่หมดแต่ก็จะพยายามทยอยขึ้นแล้วผลของงานวิจัยอันนี้ ตัวบทเรียนออนไลน์ก็คาดว่าจะ เปิด เข้าสู่ระบบมุกของจุฬาแล้วก็เปิดให้นักเรียนได้สามารถที่จะเข้ามาทดลองเรียนได้ ในส่วนของคลังบทอ่านซึ่งมีการวิเคราะห์ ตัวใจความสำคัญแล้วนี่ก็จะเป็นเหมือนกับ แบบฝึกหัดให้นักเรียนหรือครูได้เข้ามาดูแล้วก็เลือกตัวบทอ่านพวกนี้แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้มีการวิเคราะห์คำเชื่อมต่างๆที่อยู่ในบทความไว้แล้วว่าเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ในอนาคตที่จะทำต่อก็คือ มันควรจะมีการอธิบายด้วยว่าทำไมตรงนั้นมันถึงเป็นใจความสำคัญด้วยเหตุผลอะไรก็คิดว่า ถ้า เอ ไอ มันฉลาดขึ้นเราก็สามารถที่จะเอามันมาใช้ประโยชน์เป็นติวเตอร์ในการอธิบายแต่ละบทอ่านตรงนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรอบรมครู ก็มองว่าการอบรมครูเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นประสบการณ์ โดยตรงแล้วก็ครูก็จะได้รับโดยตรงแต่ว่ามัน มันมันช้าเพราะว่าจำนวนครูที่เข้ารับการอบรมในแต่ละรอบเนี่ยมันก็มีจำกัดอยู่ เป็นไปได้ไหมที่จะทำให้เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองของครูที่จะเอาความรู้เหล่านี้แล้วก็ไปไปลองทำดูต่อ แล้วในส่วนของแบบทดสอบมาตรฐาน ที่ทำตัวต้นแบบออกมาเนี่ยจะลองเปิดให้เป็นการทดสอบออนไลน์เพื่อให้คนได้เข้ามาลองใช้ แล้วเป็นไปได้ไหมเนี่ย อนาคตที่จะผลักดันให้เกิดเป็นการสอบในระดับชาติ เพราะเมื่อไหร่ที่มันเป็นการทดสอบในระดับชาติขึ้น มันก็จะมี แรง กระตุ้นให้นักเรียน อยากทำคะแนนการอ่านได้ดี แล้วก็อยากจะเรียนรู้วิธีการอ่านได้ดีเอง และในส่วนของตัวคลังข้อมูลตรงนี้เนี่ย เราก็จะเอามาใช้ประโยชน์ต่างๆต่อไปได้ ทั้งในแง่ของการวิเคราะห์ ทำความเข้าใจกับภาษาไทยเอง แล้วก็เอามาใช้สอน เอ ไอ ให้มันช่วยวิเคราะห์ จำแนกบทอ่านภาษาไทย แล้ว ในส่วนหนึ่งที่โครงการนี้ ก็จะมีพูดถึงในช่วงบ่ายก็คือการ มองหาแนวทางที่เอา เอ ไอ มาช่วยครูใน การสร้างบทอ่านเพิ่มเติมที่ อาจจะเหมาะสำหรับ แต่ละท้องถิ่นของตัวเอง แล้วก็สร้างคำถามคำตอบที่ต้องการสำหรับแต่ละบทอ่าน อันนี้ก็คือภาพที่มองว่า โครงการเนี่ยทำอะไรอยู่ แล้วก็จะ ต่อยอดต่อไปอย่างไร อันนี้อันนี้ก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นแต่ละโครงก็จะมาพูดรายละเอียด แล้วก็อยากฟังความคิดเห็นของของ ผู้เข้าร่วมกับข้อเสนอแนะต่างๆต่อไป อันนี้ก็จบด้วย คติพจน์ของสถาบันก็คือ ภาษาไทยคือปัญญาและภูมิคุ้มกันของชาติ เพราะว่าอย่างที่เราเห็น ภาษากับความคิดมันแยกจากกันไม่ออก เพราะงั้นภาษาไทยเนี่ยคือสิ่งที่ เราทุกคนมีแล้วมันช่วยให้เราคิดกระจ่างคิดแจ้ง ปัญญาเกิดก็ด้วยภาษาไทยที่ที่แข็งแรง และ ถ้าเรามีปัญญา ที่ชัดเจน รู้มากขึ้น เราก็สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันที่จะเข้าใจต่อการเปลี่ยนแปลง ในอนาคตต่อไปได้ ก็ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์อรุณมานะกุลนะคะท่านผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเชิญท่านพักผ่อนได้เลยนะคะและในช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะคะก่อนที่ทุกท่านนั้นจะได้ไปพักเบรกกันสั้นๆนะคะเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้น คิว อาร์ Code นะคะสำหรับใช้สำหรับในการส่งคำถามนะคะส่งคำถามวันนี้เดี๋ยวกลับมาเราจะมี การเสวนารออยู่อีก หนึ่งหัวข้อด้วยกันซึ่งเป็นการเสวนาในรูปแบบของการนำเสนอโครงการวิจัยถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของวันนี้ก็ว่าได้นะคะซึ่ง อ๋อขออภัยค่ะ คิว อาร์ Code ที่ว่านี้อยู่หลังป้ายชื่อของท่านนะคะ ป้ายห้อยที่ทุกท่านได้นะคะจะมี คิว อาร์ Code อยู่นะคะ ท่านก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สามารถส่งคำถามนะคะข้อเสนอแนะมาได้นะคะตลอดทั้งวันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมบนเวทีในแต่ละช่วงต่างๆหลังจากนี้หรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆที่มีต่อการจัดกิจกรรมนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสิบห้านาทีนะคะเบรกสั้นๆค่ะท่านสามารถที่จะนำของว่างมารับประทานในห้องนี้ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกสิบห้านาทีตอนเวลาประมาณ สิบนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะคะกลับมาเจอกันที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ